สวัสดีครับพบกับเราแถไปเรื่อยนะฮะ สำหรับทริปนี้เราจะไปกันที่ภาคเหนือนะครับ ในเวลา 5 วัน 4 คืนกับระยะทางมากกว่า 1,000 โลนะ ส่วนจุดหมายหลักๆของเรานี่เรายังไม่ขอบอกนะฮะ เพราะว่าเราจะค่อยๆไปกันนะ อยากจะกินอยากจะเที่ยวอยากจะแวะนอนตรงไหนก็ ไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ต้องวางแผนอะไรกันมาก พาลูกพาเมียไปตะลุยเหนือหน่อยนะ
อยากเห็นน้ำแข็งนะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ น้ำตกคลองลานนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะ กับการเดินทางวันแรกของเรานะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะพักกันที่นี่นะฮะ ด้วยลานกางเต็นท์ข้างนอกนู้นนะ ติดน้ำเหมือนกัน ส่วนข้างหลังเราก็จะเป็นน้ำตกคลองลานนะ
ไปเล่นน้ำตก
โอ้โห อลังการมากเลย
น้ำตกใหญ่มากเลยนะ
ส่วนน้ำตกคลองลานนี่ เป็นน้ำตกขนาดใหญ่นะฮะ ชั้นเดียวสูง100 เมตรนะ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ มีน้ำทั้งปีนะไม่ต้องห่วงนะฮะ สวยป่ะเนี่ยดูดิ
มากเลย
น้ำตกนะไม่ใช่คนนะ
<laughs>
คนใช่ปะ
เออ เย็นมาก ถ้านั่งสักพักนี่หวัดกินแน่นอน วันนี้วันที่2ของการเดินทางขึ้นเหนือของเรานะฮะ เดี๋ยวเราจะออกจากน้ำตกคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ไปกันที่จังหวัดลำปางนะฮะ กับระยะทางอีกประมาณ300 กิโลนะ พาลูกพาเมียไป นั่งรถม้าหน่อยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดพระธาตุลำปางหลวงนะฮะ วัดที่นี่ก็จะเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำปางเลยนะ แล้วก็ เป็นวัดไม้ที่สมบูรณ์มากเลยในประเทศไทยวัดหนึ่งนะฮะ
นี่ไงรอบละ200 บาท
อ๋อ รอบละ200รอบนี้รอบตรงไหนครับ แล้วรอบหมู่บ้าน300รถม้าลำปางนะชิลมากๆเลย อากาศดีแดดก็ดีด้วยนะ เล็งนานจัง
พอแล้วนะ
ไอ
หนึ่งสอง
เอายัง
หนึ่งสองสาม
ข้ามไปเลย ไปนั่งกับพี่ก่อน พ่อให้พ่อก่อน ไปข้ามไป
ว้าพัดควบมาแล้วเว้ย <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาพักกันแถวๆถนนคนเดินลำปางนะ เราได้ที่พักตรงนี้นะครับ
วันที่สอง
ต้นน้ำเกสต์เฮาส์นะ เป็นกันเองมากเลยนะครับคุณตาใจดีมาก บรรยากาศยามค่ำคืนนะฮะถนนคนเดินลำปางนะครับหรือชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันว่า ตลาด กาดกองต้านะหรือตลาดจีนนะฮะเป็นตลาดเก่าตั้งแต่สมัย100 ปีแล้วเป็นย่านเศรษฐกิจเก่าแถวนี้นะ ถูกใจอะไร
อยากได้ปิ่นโต
ปิ่นโต โอ้โห ทำไมชั้นมันเยอะจังวะ
ต้องไปกินข้าวบ้านเพื่อนแล้วคนกลับ
อ๋อ
พัดเลือกดิเอาไหน
ไม่ได้ ก็จะแบบ
อาโกชอบอาโกเขามีแบบเนี้ยใส่ตู้โชว์เต็มเลยพัดซื้อเนี้ยไปฝาก
ไข่ป่ามลำปาง
มันโชว์
ที่นี่เขาเรียกลิงเป็นลิง
ลิง
ลิง
ก็เขาพูดเหนือ ลิง
นี่นะฮะยำโฮ ถนนคนเดินลำปางนะฮะ โอ้โหน่ากินมากเลย
นะลูก อืม
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย วันที่3ของการเดินทางของเรานะฮะ เดี๋ยวเราจะออกจาก ตัวเมืองลำปางนะครับไปต่อที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะ กับระยะทางอีกประมาณ200 โลนะน่าจะใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงเลยในการขึ้นไปนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอปายแล้วนะฮะจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ที่พักกันแล้วนะฮะ Golden Hut
ไปไม่ติด
รีสอร์ทนะ ราคา 380 ต่อคืนนะ
แม่กำลังจดอยู่
เจ้าของเป็นคนพื้นที่นะฮะ ใจดีมากเลย มีน้องหมาด้วย น้องหมาชื่ออะไร
ชาโค
บรรยากาศยามเย็นนะฮะอำเภอปาย ส่วนตรงนี้ก็คือ แม่น้ำปายนะฮะ
ควันไม่ออกปากสักที
พรุ่งนี้รับรองเลย บรรยากาศสวยงามนะฮะ ถนนคนเดินเมืองปายนะครับ
เนี่ยถึงเลย
อากาศตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 20 นะ การเดินทางวันที่ 4 ของเรานะฮะ เดี๋ยวเราจะออกจากอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ไปต่อกันที่ ดอยอินทนนท์นะ จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ กับระยะทางอีกประมาณ 200 โล ใช้เวลาไต่เขาอีก 4 ชั่วโมงนะ ค่อยๆไปกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูทะเลหมอกกัน ตอนพรุ่งนี้เช้านะ ส่วนตอนนี้ก็แวะซื้อเสบียงแคมปิ้งคืนนี้ก่อนนะฮะ นี่เมนูอะไรนะ
ไข่ปาล์ม
ไข่ปาล์มนะฮะ
ไปจำมาจากปลาย
<laughs>
ไอ้ไปจำมาจากลำปาง
ไม่ต้องหรือใบเตย
ลองเถอะ
ทำไมหือนี่คือ
กินได้
หือไม่น่าเลยอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้หรอก
บรรยากาศยามเช้านะครับดอยอินทนนท์ กับอุณหภูมิ 5 องศานะ หนาวจับใจกันไปเลย
เดี๋ยวเราขี่รถลงค่ะ
วิวจะประมาณนี้เลย
ของไม่ได้ซักผ้า
เมื่อไหร่หมอกจะมาสักที
เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะฮะสำหรับทริปตะลุยเหนือทริปนี้ของเรานะต้องบอกเลยว่า สุดยอดไปเลยนะ อากาศดีมากนะครับ แล้วก็ได้ไปเจอวัฒนธรรมมากมายนะตามเมืองต่างๆนะ
พ่นควันออกมาได้ด้วย
สำหรับทริปนี้เราไปกันก่อนนะครับเดินทางสวัสดิภาพสวัสดีครับ